ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ชะเอมเองนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChaChaaim ค่ะ ตอนนี้นะคะ ชะเอมกำลังจะเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปฉีด vaccine เข็มที่สามนะคะ หรือว่า vaccine booster นั่นเองเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆนะคะ ชะเอมอยู่ที่อเมริกานะคะ เมืองลาสเวกัสนะ ซึ่งหลังจากที่ชะเอมฉีด สอง เข็มแรกไปเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา เจ็ด เดือนกว่าเกือบ แปด เดือนแล้วนะ ศูนย์ป้องกันควบคุมโรคนะคะที่เนวาดาแนะนำนะคะ ให้ชาวเนวาเดียนนะคะ หรือคนที่อาศัยอยู่ใน รัฐเนวาดาเนี่ยนะคะ ไปฉีด vaccine ป้องกันเข็มที่สามกันได้แล้วเนาะ เพื่อป้องกัน สายพันธุ์ต่างๆ วันนี้ชะเอมก็เลยนะ ได้ฤกษ์สะดวกนะคะ ก็เลยจะได้ไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอฉายเดี่ยวเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ชะเอมก็จะไปฉีดที่ศูนย์ เอส เอ็น เอช ดี เหมือนเดิมนะคะ ที่ประจำนะ ถ้าใครเคยได้ดูชะเอมนะคะ ในสองคลิปแรกไปแล้วนะ ชะเอมก็จะไปฉีดที่ศูนย์นี้นะคะ เป็นศูนย์แบบใหญ่ที่สุดนะในเวกัสนะ เราก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วทุกที่ก็โอเคนะทุกคนก็ได้มาตรฐานหมดนะคะ แต่เพราะว่าชะเอมเนี่ยไปฉีดที่ศูนย์ เอส เอ็น เอช ดี นะคะ ตั้งแต่เข็มแรกก็เลยอยากจะฉีดที่นี่นะคะ ให้มันแบบเออครบทั้งสามครั้งไป ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะ แต่ส่วนตัวก็เออเตรียมพร้อมนะ รู้สึกว่าวันนี้ก็เออแข็งแรงดีนะคะ และทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เออเราจะไปฉีดเนี่ย เขาก็จะมีอีเมลส่งมานะคะ ให้เราทำ questionnaire นะว่าเออเราพร้อมไหม เราเจ็บป่วยไหมอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็จะได้เดินทางไปฉีด ก็เดี๋ยวยังไงทุกคนตามชะเอมไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ชะเอมมาถึงศูนย์ เอส เอ็น เอช ดี มี อุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นด้านหน้านะคะ
Turn right into the parking lot, then arrive at your destination.
ได้ที่จอดรถตรงนี้พอดีเลย โอเคค่ะทุกคนมาถึงแล้วนะคะที่ศูนย์ เอส เอ็น เอช ดี นะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปกันนะคะ ขอแบบใส่หมวกหน่อย แดดร้อนมาก สิ่งที่จะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี ของเรานะคะ แล้วก็จะเป็น vaccination record card นะคะอ๋อลืมบอกไปเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของเชมเป็นครั้งแรก vaccine ที่เชมได้นะคะ สองเข็มแรกเนี่ย ก็จะเป็นของ Moderna นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้นะที่เชมไปฉีด vaccine เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สองนะคะ ก็สามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้เลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูคลิปของเชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด share กด subscribe ให้เชมด้วยเนาะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะคะ นี่แมสพร้อม ไปเลยค่ะเดี๋ยวเชมกำลังจะเดินเข้าไปที่ศูนย์ เอส เอ็น เอช ดี นี่ที่เก่าเจ้าประจำของเรานั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ไม่มีลงไม่มีลายอะไรแล้วนะคะ นี่โควิด vaccine หรือไม่ก็ โควิด เอ่อ สิบเก้า testing นะ ก็คนละฝั่งอ่ะ เข้าไปเลยนะคะ ทุกคนคะเชมเดินเข้าไปที่ศูนย์ข้างในนะคะ ตรงออฟฟิศนะ แต่เขาบอกว่าเอ่อ for สำหรับเอ่อ vaccine booster นะคะ ก็ต้องเดินอ้อมมาที่ด้านหลังตึกนะคะ เขาไม่ได้ให้ฉีดในตึกแล้วเนาะ ก็จะอยู่ที่เต็นท์สีขาวข้างหน้านี้นะคะ นี่ นี่เหมือนเขาแยกมาเลยนะคะ ว่าให้มาฉีด vaccine ที่เต็นท์นี้นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันเชมนัดไว้บ่ายสองนะ ตอนนี้ก็เอ่อบ่ายโมงห้าสิบสามแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเชมจะเข้าไปดูนะ นี่ทุกคนคะเชมก็รับ boostershot มาแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่นะคะ สิบห้า นาที นี่เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าโดสที่สามนี้นะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของโดสที่แล้วนะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ก็อาจจะเป็นอ่า minor pain นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเชมก็อาจจะ take Tylenol เผื่อไว้เลยเนาะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็สูตรเดิมนะ อย่างที่เคยทำไปนะคะ เหมือนกับสองครั้งที่แล้วนะคะโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเชมก็นั่งรอนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะนี่ ก็ฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างก็ปกติดีนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันนะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยอาการจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไว้เชมจะคอยอัปเดตนะ ให้เพื่อนๆรู้กันนะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนาะอ่า เดี๋ยวตอนนี้นะคะเชมขอเดินทางนะคะ ไปรับลูกชายที่โรงเรียนก่อนนะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมากนะคะ จากศูนย์ เอช เอ็น เอช ดี นะคะ เมื่อกี้เชมสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะที่ศูนย์ เอช เอ็น เอช ดี เนาะเขาก็บอกว่าพื้นที่รองรับไม่เพียงพอนะคะ เขาก็เลยแยกโซนนะคะ ไปอยู่เต็นท์สีขาวด้านหลังตึก เอส เอ็น เอช ดี อย่างที่ทุกคนเห็นกันเนาะ ก็โอเคนะคะ ดูส่วนตัวดีนะคะ คนก็ไม่เยอะเลยนะคะ มีคุณลุงคุณป้านะคะ นั่งรอนะแบบที่เพิ่งได้รับ vaccine นะคะ ก่อนหน้าชะเอมแค่ สามสี่ คนเท่านั้นนะทุกคน คือถือว่า คนน้อยมากนะคะ แตกต่างจากตอนเอ่อโดสหนึ่งโดสสองอย่างสิ้นเชิงนะคะเชมคิดว่าหลังๆเนี่ยคนอเมริกันเขาค่อนข้างจะแบบกลับมาใช้ชีวิตกันปกติมากๆแล้วนะคะ ก็จะมีตามพวก indoor อะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารร้านค้าห้างนะคะ ที่เขาก็ยังเอ่อ require ให้ใส่แมสอยู่เนาะแต่ว่าพวก outdoor กิจกรรมกลางแจ้งต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ แต่ส่วนครอบครัวของชะเอมนะคะ ก็ยังใส่อยู่นะคะ ก็การ์ดอย่าตกแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงชะเอมขอตัวไปรับลูกชายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยชะเอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเนาะว่าเออหลังจากฉีดไปแล้ววันหนึ่งสองวันอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว เจ็ด วันเนาะหลังจากที่ชะเอมได้ไปรับ Moderna Booster Shot มานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยชะเอมจะมาอัปเดตอาการให้ทุกๆคนทราบกันเนาะว่าตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากได้รับ vaccine แล้วเนี่ยชะเอมมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ และชะเอมก็จะมาตอบคำถามน้องแฟนคลับของช่องชาชาเอมนะคะ ว่าหลังจากได้รับโดสที่หนึ่ง โดสที่สองไปแล้วเนี่ย Booster Shot เนี่ยจะต้องเว้นระยะห่างนะคะ ก็คือโดสที่สามเนี่ยจะต้องเว้นระยะห่างกี่เดือนนะคะ ก็หลังจาก หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะไปรับ booster shot ได้นะคะ แต่ข้อแตกต่างก็คือทั้งเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเนี่ยปริมาณนะคะของตัวยาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ทั้งโดสหนึ่ง โดสสองเลย แต่สำหรับโดสที่สาม หรือว่า booster shot นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับครึ่งหนึ่งนะคะของเข็มหนึ่งเข็มสองเนาะก็คือ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำถามของน้องแฟนคลับที่สอบถามชะเอมมาเนาะอ่ะตอนนี้นะคะเรามา อัปเดตเรื่องอาการนะคะ หลังจากที่ชะเอมเนี่ยได้ฉีด booster shot หรือว่า Moderna เข็มสามไปแล้วนะคะ ว่ามีอาการอย่างไรบ้างเนาะชะเอมขอบอกเลยว่าเข็มที่สามนี้นะคะ มันไวมากค่ะทุกคน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณที่เราได้รับเนี่ยมันครึ่งหนึ่งของเข็มหนึ่งเข็มสองเนาะแต่ทำไมแบบเออมันถึงรวดเร็วมากนะคะ อันนี้เชมก็ไม่รู้เหมือนกัน เชมคิดว่าเพราะเราเคยได้รับ vaccine ชนิดนี้มาแล้วนะคะ พอเหมือนแบบเออเราได้รับตัว boost เนี่ย มันก็ไปกระตุ้นนะคะ ภูมิที่เราเคยมีอยู่แล้วแบบได้ไวมากนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองที่ชะเอมเคยได้รับมานะคะ จะใช้เวลาสัก สามสี่ ชั่วโมงนะ เราถึงจะเริ่มแบบเออมีอาการปวดปวดแขนนะคะ แต่เข็มที่สามนะคะ ไวมากค่ะทุกคน ในส่วนตัวของชะเอมนะคะ หลังจากที่ได้รับไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน ชะเอมก็เริ่มมีอาการแบบเจ็บแขนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตรงตรงจุดที่ได้รับการฉีด vaccine เนาะ แล้วก็มีความรู้สึกนำๆอ่ะทุกคนเหมือนมันชาๆนะคะ ตั้งแต่ปลายนิ้วก้อยนิ้วนางนะคะ ยาวแบบไปแบบทั่วทั้งแขนเลยนะทุกคน เราก็ต้องแบบเออกำหงายกำหงายแบบนี้นะคะ คุณพ่อแนะนำนะคะ ว่าเออเพื่อให้หายจากอาการแบบเออตึงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เออมันไวมากจริงนะคะ แต่ว่าพอหลังจากฉีดปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้สูตรเดิมนะ ก็รีบเทคไทลินอลนะคะ สองเม็ดเนาะ พวกพารานะคะ ยาแก้ปวดแก้ไข้อะไรพวกเนี้ย กันไว้ก่อนนะ เพราะว่าพอฉีดปุ๊บมันก็เริ่มมีอาการขึ้นมาไวมากเลยนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเออเราก็เริ่มปวดไปตลอดแล้วนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนสำหรับชะเอมนะ ชะเอมรู้สึกว่าเออมันไวมากนะคะ ซึ่งแบบแตกต่างจากสองเข็มแรกโดยสิ้นเชิงนะ ที่หลังจากฉีดเราก็ยังจะไปเดินช้อปปิ้ง เราก็ยังจะไปแบบทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ต่อเนาะ แต่ว่าเข็มนี้เนี่ยรวดเร็วจริงๆนะคะ ในส่วนตัวของชะเอมนะ พอหลังจากนั้นผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ชะเอมก็รู้สึกเออเริ่มมึนๆหัวนะ แล้วก็ปวดที่ขมับทั้งสองข้างตรงนี้นะคะ แบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในวันแรกนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าปวดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะแบบมึนๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพราะว่าเราแบบเออทานยากันไว้แล้วนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะ อันนี้ห้ามลืมเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ในวันที่สองเนี่ย พอเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย แขนของชะเอมนะคะ ก็ยกไม่ขึ้นนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ เหมือนกับเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สองเนาะ แล้วก็ปวดเมื่อยล้าตามตัวไปหมดเลยนะคะ อ่อนเพลีย แล้วก็ปวดหัวก็ยังปวดขมับอยู่อะทุกคน แต่วัดไข้ก็ไม่ได้เป็นไข้อะไรนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบ ปวดหัวลุกไม่ไหวอะไรขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้นอนซมอ่ะ ก็ยังสามารถ เดินเหินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แค่แบบแขนจะหนักมากนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยของวันที่สองของทุกเข็มนะ เราจะรู้สึกแบบ แบบมันพีคที่สุดอะในความคิดเจมนะ วันที่สองเนี่ยพีคที่สุดเออความรู้สึกแบบชาๆนะคะ ตรงแบบเออนิ้วก้อยนิ้วนางหยับยาวมาถึงแบบเออหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังรู้สึกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในวันที่สองเนาะ วันที่สามก็ดีขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังยกแขนไม่ได้แบบเออมากมาย แต่ว่าก็ยกได้หน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอาการ เออเหนื่อยล้าปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาวันที่สี่นะคะเชมก็รู้สึกว่าเอออาการเนี่ยเริ่มทุเลาลงเนาะแขนก็เริ่มยกได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงใต้ท้องแขนเนี่ยมันก็ยังจะรู้สึกแบบเออหน่วงๆตึงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบเออหัวลงหัวไหล่แต่ว่าเออตรงจุดที่ฉีดนะคะก็ยุบลงนะไม่ได้บวมถือว่าบวมน้อยมากนะคะในครั้งที่สามเนี่ยนะคะวันที่เจ็ดวันนี้นะครบเจ็ดวันก็รู้สึกว่าอาการทุกอย่างก็หายไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอาการของชะเอมนะคะสำหรับคนที่ได้รับโมเดอร์นาทั้งสามเข็มเนาะทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองแล้วก็เข็มสามเป็นโมเดอร์นาหมดนะคะแต่ว่าถ้าบางคนแบบมีการฉีดไข้หรือเออสองเข็มแรกได้รับเอ่อวัคซีนยี่ห้ออื่นมาก่อนแล้วก็มารับเข็มสามเป็นโมเดอร์นาเนี่ยอาการก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตอาการหลังได้รับ boostershot ของ Moderna เนาะเชมหวังว่าคลิปวิดีโอในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กด share กันด้วยเนาะส่วนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเชมเป็นครั้งแรกนะคะหรือว่าถ้าใครดูหลายครั้งแล้วลืมกด subscribe เนี่ยยังไงวันนี้ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชมกันนิดนึงด้วยเนาะและถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกับชะเอมนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะมา share นะคะประสบการณ์หลังจากได้รับ vaccine โมเดอร์นาแล้วเนี่ยก็สามารถ leave comment มาพูดคุยกับชะเอมได้ข้างล่างนี้เลยล่ะค่ะยังไงวันนี้ชะเอมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย